ค่ะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านดรสมศักดิ์จังตระกูลนะคะเข้าประจำจุดเพื่อรับคำกล่าวรายงานจากคณะทำงานโดยกรมการปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์ขออนุญาตเรียนเชิญรับฟังการกล่าวรายงานด้วยความเคารพค่ะ
กราบเรียนท่านดรสมศักดิ์ จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นที่เคารพอย่างสูง กับผมนายประจวบรักแพทย์ในอำเภอเมืองขอนแก่น ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาวุโสจังหวัดขอนแก่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในในพิธีเปิด และร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาวุโส SC KK Senior League สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นผู้นำพาให้ประชาชนจังหวัดขอนแก่นในทุกช่วงวัย ได้หันมาให้ความสนใจในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ในทุกประเภทชนิดกีฬาทำให้ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง อีกทั้งการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาประเภททีม ยังก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักกีฬาด้วยกัน ประกอบกับเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดขอนแก่น เรื่องการส่งเสริมกีฬาเพื่อสุขภาพ ใช้กีฬาเป็นสื่อในการพัฒนา ลักษณะนิสัยให้มี น้ำใจนักกีฬา มีวินัย ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท และมีความสามัคคี ดังนั้นที่ทำการปกครองอำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมกับชมรมกีฬาฟุตบอลอาวุโสของจังหวัดขอนแก่นในทุกทีม รวมทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดขอนแก่น จึงร่วมกันจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาวุโสจังหวัดขอนแก่น เพื่อพัฒนาศักยภาพและสุขภาพของบุคลากร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้ประชาชน ในจังหวัดขอนแก่นได้ตื่นตัวและสนใจในการออกกำลังกาย สอง เปิดโอกาสให้ประชาชนจังหวัดขอนแก่นได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอล ส่งเสริมพัฒนาทักษะประสบการณ์ ให้มีขีดความสามารถ มีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลโรค สาม เพื่อปลูกฝังเสริมสร้างประชาชนรุ่นอาวุโส เป็นผู้ที่มีหัวใจของการเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้รู้อภัย และมีทัศนคติที่ดีต่อการกีฬา ในการแข่งขันครั้งนี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด ทีม ได้แก่ ทีม Thailand All Star สอง ทีมขอนแก่นซิตี้ สาม ทีมหนองเรือตะการ สี่ ทีมน้ำพอง Love for You ห้า ทีมกระนวลเป็นหนึ่ง หก ทีมชาวดิน เจ็ด ทีมยุติธรรม แปด ทีม Just On Star เก้า ทีมชมรมรัฐวิสาหกิจ สิบ ทีมคนฮักถิ่น สิบเอ็ด ทีม เอส ดี Sport สิบสอง ทีม วี ไอ พี ภูเวียง สิบสาม ทีมช้างขอนแก่น สิบสี่ ทีมเมืองหมอแคน สิบห้า ทีมชมรมฟุตบอลอาวุโสขอนแก่น สิบหก ทีม วี ไอ พี บ้านไผ่ และ สิบเจ็ด ทีมอบจเขตหกยูไนเต็ด ซึ่งทำการแข่งขันแบบพบกันหมด จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสอง แมตช์ กำหนดการเสร็จสิ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆในเขตพื้นที่จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอำเภอน้ำพอง และอีกหลายหน่วยงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้กรุณากล่าวเปิดการแข่งขันเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับกราบเรียนท่านจตุพรเจริญเชื้อครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นท่านประจวบรักแพทย์ท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสองทั้งทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็คณาจารย์นะครับคณะผู้บริหารแล้วก็เพื่อนๆนักกีฬาฟุตบอลทุกทีมที่เคารพครับก่อนอื่นต้องขออภัยบางท่านยืนกลางแดดบางบางท่านยืนในร่มผมก็เห็นใจนะครับกลัวพริตตี้ผมจะแพ้แดดไปซะก่อนนะครับเป็นครั้งแรกครับที่มาสนามนี้แล้วผมยังต้องใส่ชุดแบบนี้อยู่นะทุกทีมาก็จะใส่ชุดเป็นนักกีฬาพวกเรานะครับแต่ว่าเนื่องจากผมยังต้องมีงานอีกสองงานต่อเนื่องเสียดายไม่ได้เตะบอลกับพวกเราด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมนักกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับที่ได้มาฝึกซ้อมต้องเรียกว่าฝึกซ้อมด้วยกันนะครับแล้วก็พวกเราดังที่วัตถุประสงค์ท่านนายอำเภอได้กราบเรียนพวกเราด้วยว่าเพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีพวกเรานะครับการแข่งขันก็ถือว่าได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมและที่จะได้ก็คือสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง การจัดเนี้ยท่านนายอำเภอท่านพูดกับผมตั้งแต่ตอนอยู่ที่น้ำพองแล้วนะครับบอกว่าอยากจะจัดนะครับว่า SC KK Senior League สองพันยี่สิบสอง เอส ซี นั่นก็ต้องถือว่าเป็นความฉลาดของท่านนายอำเภอเขา นะครับ เอส ซี ก็ย่อมาจาก Senior Citizen เนี่ยพวกนี้ Senior Citizen นะฮะผู้นักกีฬาพวกเราก็คือนักกีฬาอาวุโส แต่ถ้าจะอีกอันหนึ่งก็คือ Smart City เค เค นะก็ เอส ซี ก็ย่อมาจาก Smart City ด้วยนะครับแต่จะ เอส ซี ตัวไหนก็แล้วแต่ แต่ผมจะถือว่า เอส ซี ตัวนี้ก็คือสมศักดิ์ จังตระกูลครับนะครับ นะก็ เอส ซี อีกอะนะนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยความชาญฉลาดของท่านนายอำเภอเมืองของพวกเรานะครับที่คำเดียวมีความหมายหลากหลายแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกันทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เชื่อมความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานในการที่จะมุ่งมั่นออกกำลังกายแล้วก็ได้รับความกรุณาจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงตั้งแต่พิธีเปิดวันนี้นะครับจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนกีฬานะครับจังหวัดขอนแก่นเรากับคณะเจ้าหน้าที่ทุกคนน้องๆนักเรียนที่ได้สนับสนุนนะครับ ต้องขอบคุณทาง กองทุน โรงไฟฟ้านะครับอำเภอน้ำพองนะครับท่านอธิบดีกรมพละศึกษา ก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนทำให้เราจัดงานนี้ได้นะครับท่านผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัตน์บริษัทช้างขอนแก่นจำกัดนะครับบริษัทชอชวีดอลลาเชียนนะครับจำกัดมหาชน ทุกคนได้ช่วยสนับสนุนนะครับให้เป็นตัวอย่างก็ขอให้พวกเราได้แข่งขันกัน ด้วยความสนุกสนานทั้งสองร้อยเจ็ดสิบสองแบบผมถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ยาวนานแล้วจะทำให้พวกเรานั้น นะฮะได้ได้สนุกสนานกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิด ในวันนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมขออนุญาตนะครับเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาวุโสจังหวัดขอนแก่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาจังหวัดขอนแก่นหรือที่เรียกว่า Smart City Senior Citizen หรือสมศักดิ์ จังตระกูล เค เค Senior League สองพันยี่สิบสองณ บัดนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะเพื่อเป็นเสียงสัญญาณในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะเราจะร่วมกันกดแตรดังๆนะคะเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าการจัดการแข่งขัน SCKK Senior League สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ต้องนับไหมคะนับเป็นภาษาไทยนะคะ ถอยหลังค่ะนับช่วยกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเราด้วยค่ะ ค่ะเมื่อเสียงสัญญาณพิธีเปิดเริ่มขึ้นแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะ ค่ะ มอบมอบของที่ระลึกก่อนสักครู่ค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์นะคะได้มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านประธานในพิธีนะคะซึ่งสัญลักษณ์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะเป็นน้องไดโนสรินทอนเน่นะคะซึ่งเป็น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะให้อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเหมือนไดโนเสาร์พี่สิรินทรเน่ของเราค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการทีมนะคะจากทีมกระนวลเป็นหนึ่งนะคะท่านสสจตุพรเจริญเชื้อนะคะได้ให้เกียรติมอบเสื้อจากทีมกระนวลเป็นหนึ่งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ และนอกจากนั้นนะคะทีม วี พี ภูเวียงค่ะคู่เปิดสนามในวันนี้นะคะนำโดยท่านประธานชมรมสมคิดวงศ์วัฒนยูนะคะท่านก็จะได้มอบเสื้อจากทีม วี พี ภูเวียงนะคะให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราหนึ่งตัวนะคะ รวมถึงมอบให้กับท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์อีกหนึ่งตัวค่ะ ค่ะท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์นะคะรับเสื้อจากทาง วี พี ภูเวียงนะคะ ค่ะ จากทีม วี พี ภูเวียง วี พี บ้านไผ่นะคะจะมอบเสื้อให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีกหนึ่งตัวค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ <laughs> วันนี้เจ้านายมาได้เสื้อหลายตัวนะคะเล่นสามารถลงเตะได้ทุกทีมนะคะเป็น วี พี นะคะที่สามารถร่วมเล่นได้ทั้งสิบเจ็ดทีมเลยค่ะ ช่างภาพของเราบันทึกภาพด้วยนะคะโอ้โหถูกใจจริงๆค่ะสำหรับเบอร์ห้านะคะ เลขนี้มีความหมายนะคะสำหรับเบอร์ห้านะคะ ท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์ค่ะขออนุญาตรับเสื้อจากทาง วี พี บ้านไผ่ด้วยนะคะ ค่ะเบอร์ยี่สิบถูกใจอีกแล้วค่ะให้ถูกใจนะคะ twenty นะคะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะทั้งสามทีมที่ได้มอบเสื้อให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะและมอบเสื้อให้กับท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์นะคะซึ่งในวันนี้นะคะยังได้รับความเมตตาทุกครั้งสำหรับการจัดการแข่งขันนะคะรักใครให้ดื่มนมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านพี่โต้งนะคะชุมพลศิลปะดอนบมนะคะผู้จัดการบริษัทช้างและนมวัวแดงประเทศไทยจำกัดนะคะเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราได้มอบนมวัวแดงให้กับคณะทำงานและทีมงานรวมถึง ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญนักกีฬาคู่เปิดสนามนะคะลงทำการแข่งขันนะคะต่อเนื่องได้เลยนะคะและอีกสักครู่จะเข้าสู่ช่วงการสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ
ต้องต้อง คนคน มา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 น้องน้องที่น้องจะ เอาเอาเอาขาตั้งไมค์แล้วโอ้โหเป็นเป็นพิธีกร
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การสัมภาษณ์การถ่ายทอดสดนะคะการเปิดลีกการแข่งขัน SCKK Senior League นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะคะซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านดรสมศักดิ์จังตระกูลนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นท่านประธานในพิธีเปิดในวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากทราบความรู้สึกของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะว่ารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมดีๆสำหรับฟุตบอลอาวุโสนะคะ SCKK Senior League ปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการด้วยความเคารพค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับก็เรียนนักกีฬาแล้วก็ท่านผู้แถลงข่าวแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบเรียนว่าดีใจครับที่มีการจัดการแข่งขัน SCKK Senior League สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดขอนแก่นขึ้นนะครับต้องถือว่าเป็นการที่เชิญชวนผู้อาวุโสนะครับดังที่พวกเรารับทราบดีว่าขณะนี้เนี่ยเป็นสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคม ผู้สูงอายุนะครับคือมีผู้ที่ มีสุขภาพแข็งแรงโภชนาการ ดีนะครับแล้วก็ ทำให้เรานั้นมีอายุเฉลี่ยเนี่ยสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผู้สูงอายุทั้งหลายที่มีมากขึ้นในสังคมนั้นก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะครับให้เป็นสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะต้องออกกำลังกายอยู่เป็นประจำก็จะได้ช่วยให้การพัฒนาด้านร่างกายจิตใจนะครับสุขภาพอนามัยได้ดีขึ้นพร้อมกับเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานของพวกเราด้วยนะครับ การที่ท่านนายอำเภอเมืองซึ่งถือว่าเป็นผู้เป็นประธานการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั้น ได้จัดเชิญชวน พี่น้องผู้สูงอายุในจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มาร่วมกันแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับผู้สูงอายุ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด ทีมนั้น ทั่วทั้งจังหวัดนั้นก็ต้องถือว่าการจัดครั้งแรกในครั้งนี้ปีนี้ถือว่าเริ่มต้นก็ประสบความสำเร็จแล้วมีผู้เข้าร่วม จัดทีมจากอำเภอต่างๆในจังหวัดขอนแก่นนั้น สิบเจ็ด ทีมถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับปีแรกก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอ เมืองขอนแก่นท่านประจวบรักแพทย์นะครับแล้วก็ ผู้สนับสนุน รายการนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าท่านอธิบดีกรมพละศึกษานะครับแล้วก็ เจ้าของสนาม ที่ใช้ในการจัดการแข่งขันทุกสนามนะครับวันนี้เราเปิดอยู่ที่ สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนกีฬานะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการด้วยผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ ผู้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นักฟุตบอลทั้งหมดนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นการก้าวย่างที่สำคัญครับเพราะว่าการพัฒนาประเทศนั้น จะต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนนะครับแล้วก็ผู้สูงวัยนั้น ในเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องถือว่าผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยนั้นก็ยังเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติและเป็นแรงงาน ต่อไปได้อย่างยืนยาวพร้อมทั้งก็จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับให้แก่ลูกหลานเป็นต้นแบบให้ด้วยนะครับเบื้องต้นผมก็ต้องกราบเรียนว่าดีใจครับที่มีการจัดการแข่งขันกีฬานี้แล้วยังอาจจะทำให้เกิดการเป็นกระแสในการที่ให้กีฬาทุกประเภทนั้นได้ตื่นตัวแล้วกลับมาบูมให้จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นเมืองของนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลูกหลานของเรานั้นประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทนนิสนะครับหรือว่าหลากหลายมากวอลเลย์บอลต่างๆก็มาจากชาวขอนแก่นทั้งนั้นนะครับก็ ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วม ในการจัดงานในครั้งนี้ทุกท่านครับขอบคุณนะฮะ
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ท่านพ่อเมืองให้ข้อคิดสั้นๆว่าการออกกำลังกายนะคะสร้างสุขภาพให้อายุยืนยาวนะคะนอกจากนั้นยังเชื่อมั่นเสมอว่าผู้อาวุโสยังมีศักยภาพทางด้านกีฬานะคะเชิญชวนให้ทุกๆคนได้ออกกำลังกายค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอกราบพระคุณอย่างสูงยิ่งที่มาร่วมเป็นประธานค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะที่เราจะไม่เรียนเชิญสัมภาษณ์ไม่ได้นะคะอยากถามท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์ถึงแรงบันดาลใจในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะนายขออนุญาตเรียนถามด้วยความเคารพค่ะ
กับกับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับก็ ในแรงบันดาลใจนั้นก็เกิดจากท่านผู้การจังหวัดได้ ไปพบกับมวลชนทุกกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะมวลชนที่เล่นกีฬานะครับ ก็สร้างความสุขด้วย แล้วก็สร้างสุขภาพด้วยนะครับ ก็นำมาซึ่ง การสร้างความสมานสามัคคีครับ ผมก็ขอ กำลังใจจากท่านนะครับ แล้วก็มาดำเนินกิจกรรมนี้ก็ได้รับการร่วมมือจากพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ ต้องขอกล่าวขอบคุณครับ
ค่ะนั่นคือความรู้สึกจากท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ท่านนายอำเภอประจวบรักแพทย์ได้จัดกิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะค่ะ ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านดรสมศักดิ์จังตระกูลนะคะที่ได้เสียสละเวลาของท่านเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะโดยปกติแล้วนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเราจะร่วมทำการแข่งขันนะคะวันนี้ท่านติดภารกิจนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ